ครับ อันนี้นะครับ ถ้า A เป็น0 B เป็น0 C เป็น0จะเท่ากับ0นะครับ แล้วก็ไฟก็จะไม่ติด แล้วก็ถ้า A เป็น0 B เป็น0 C เป็น1จะเท่ากับ0นะครับ ไฟก็จะไม่ติด
อันนี้คือ A B C นะครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นถ้า A เป็น0 B เป็น1 C เป็น0จะเท่ากับ0นะครับ ไฟก็จะไม่ติด แล้วก็ต่อไปจะเป็น A เป็น0นะครับ B เป็น1 C เป็น1คำตอบจะได้เท่ากับ1นะครับ ไฟก็
จะติดนะครับ
จะติดนะครับ
กดไปติดนะครับ เป็นความตารางความเป็นจริงนะครับ
ติดนะครับ แล้วต่อไป A เป็น1 B เป็น 0 C เป็น0คำตอบจะได้เท่ากับ0นะครับ
1 0กดครับ
ไฟ
ไฟไม่ติดนะครับ
ก็จะไม่ติดนะครับ ก็ต่อไปจะเป็น A เป็น1 B เป็น0 C เป็น1คำตอบจะได้เท่ากับ1นะครับ
กดครับ ไฟติดนะครับ
ไฟ ก็จะติดนะครับ
ตามตารางความเป็นจริงนะครับผม
ต่อไป A เป็น1 B เป็น1 C เป็น0นะครับ จะเท่ากับ0ไฟก็จะไม่ติดนะครับ
กดนะครับปึ๊บ เด่นได้ชัดนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ
ต่อไป A เป็น1 B เป็น1 C เป็น1จะเท่ากับ0นะครับไฟก็จะไม่ติด
กดเลยครับ
เห็นไหมครับ
ไม่ติดนะครับ
ครับ
ครับผม